สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง อย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้เลยนะคะ ว่าจะพาไปที่จังหวัดราชบุรี พาไปที่อำเภอบ้านคาค่ะ ที่นี่เขามีการรวมกลุ่มของพี่น้องเกษตรกรทำการเกษตรแบบแปลงใหญ่นะคะ
ค่ะ
เป็นแปลงใหญ่สับปะรด หรือสับปะรดแปลงใหญ่
อืม
แต่ว่ารวมกันเยอะมากและที่นี่นะคะก็บอกว่ามีเรื่องขององค์ความรู้ที่นำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินนะคะมีวิธีการต่างๆ
ค่ะ อืม
มากมายทีเดียว ส่งผลให้สับปะรดที่นี่กลายเป็นสับปะรดที่มีคุณภาพเขาบอกว่าหวานมาก
โอ้โฮ
ฉ่ำมากไม่กัดลิ้นด้วย
อาค่ะ
นะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะในช่วงของพัฒนาดินพัฒนาชีวิตกับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ค่ะ
โครงการเกษตรแปลงใหญ่ ถือเป็นอีกหนึ่งนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เน้นการดำเนินงานในลักษณะการรวมกลุ่มของเกษตรกรรายย่อยโดยวางระบบการผลิตและการบริหารจัดการในแนวทางเดียวกัน เพื่อประหยัดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลหนองพันจันทร์ อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีการรวมกลุ่มเกษตรกรจำนวน 82 ราย ทำแปลงใหญ่สับปะรด โดยมีนายจันทร์เรืองเรราทำหน้าที่เป็นประธานกลุ่ม ซึ่งแต่เดิมพื้นที่ของเกษตรกรกลุ่มนี้ ประสบปัญหาโครงสร้างดินไม่เหมาะสมแก่การปลูกพืช เนื่องจากมีลักษณะเป็นดินทรายและไม่อุ้มน้ำ แต่หลังจากที่เจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดิน ได้เข้ามาแนะนำวิธีการปรับปรุงบำรุงดิน ด้วยวิธีต่างๆ จนทำให้ในวันนี้ พื้นที่ของเกษตรกรมีโครงสร้างที่ดีขึ้น และได้ผลผลิตตามต้องการ
สภาพดินก็อยู่ในสภาพที่เสื่อมนะครับแต่ยังไม่ถึงกับขนาดว่าโทรมกรมพัฒนาที่ดินก็ต้องมาเป็น หน่วยงานแรกที่จะต้อง นำองค์ความรู้ในชุดดินในชุดอะไรต่างๆเนี่ยมาให้พี่น้องเกษตรกรมาเรียนรู้แล้วกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยได้ทำมาก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับก่อนที่จะมีการส่งเสริมในรูปของแปลงใหญ่เพราะที่ดินที่นี่อยู่ใน F3 คือที่ดินไม่เหมาะสม สิ่งเหล่านี้ที่กรมพัฒนาที่ดินมาส่งเสริมแล้วก็ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรก่อนจะเข้าโครงการตรงนี้มาก่อนนะครับเสร็จแล้วทำให้ที่ดินที่นี่ปลูกสับปะรดได้แล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับ
เนื่องจากดินที่ตำบลหนองพันจันทร์นี่นะคะเป็นดิน ที่มีโครงสร้างไม่ดีเนื่องจากดินส่วนใหญ่ที่เนี่ยเป็นดินทรายนะคะ การที่สถานีเข้ามาสนับสนุนก็คือสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยปรับปรุงโครงสร้างของดินให้ดีขึ้นก่อนนะคะโดยการสนับสนุนให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยอินทรีย์ได้แก่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดนะคะโดยทางสถานีเนี่ยจะมาสนับสนุน วัสดุพวกนี้นะคะให้กับเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะเพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงดินก่อนนะในส่วนของเราเนี่ยทำเรื่องการลดต้นทุนเราก็ แนะนำเกษตรกรเรื่อง การปรับปรุงดิน โดยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยเคมีนะคะสองอย่างควบคู่กันไปนะคะ มันจะทำให้ประสิทธิภาพการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยเพิ่มขึ้น เป็นการลดต้นทุนการใช้เคมีอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะมีพวกน้ำหมักชีวภาพพวกนี้มาช่วยเสริม
สำหรับแปลงใหญ่สับปะรดแห่งนี้มีจุดเด่นอยู่ที่รสชาติ ซึ่งเกษตรกรกลุ่มนี้ได้ตั้งสโลแกนไว้ว่า ไม่หวานจัดไม่กัดลิ้น ซึ่งนอกจากรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว สับปะรดของที่นี่ยังได้รับมาตรฐาน GAP สินค้าปลอดภัย และส่งขายในห้างชั้นนำ นายจรินอ่อนน่วม หนึ่งในเกษตรกรสมาชิกแปลงใหญ่แห่งนี้ ก็ได้รับองค์ความรู้ เกี่ยวกับการลดต้นทุนการผลิตจากกรมพัฒนาที่ดิน ซึ่งทำให้เขาสามารถลดต้นทุนการผลิตได้เกือบเท่าตัว
เพราะดินที่เนี่ยมันมีปัญหานะดินสภาพเสื่อมสภาพเพราะทำมาหลายสิบปีพอมีโครงการสับปะรดแปลงใหญ่ปั๊บมาเนี่ยกรมพัฒนาที่ดิน ก็ได้เข้ามาเช็คค่าดินก็เริ่มทางกรมพัฒนาที่ดินก็มาแนะนำว่า คุณต้องใช้ปุ๋ยหมักนะลดปุ๋ยเคมี มีการรวมกลุ่มกันมาแล้วก็เลยโดโลไมต์มาให้แล้วก็เอาปอเทืองมาให้ถั่วพามาให้แล้วก็มีการปรับปรุงบำรุงดิน
คือจุดเด่นจริงๆก็คือเรามาทำในเรื่องของสับปะรดผลสดนะครับคือสับปะรดทานผลสดนี่แหละ ซึ่งปกติที่ผ่านมาเกษตรกรเคยทำสับปะรดส่งโรงงานนะครับทีนี้ที่นี่มันมีชุดดินที่ทำให้สับปะรดหวานแล้วทานผลสดรสชาติอร่อยเราก็เลยหันมารวมตัวกันเพื่อผลิตเป็นสับปะรดทานผลสดแล้วก็ใช้สโลแกนที่บอกว่า สับปะรดที่นี่ไม่หวานจัดไม่กัดลิ้นนะครับโดดเด่นก็คือไม่กัดลิ้นสับปะรดที่เราทำผลสดเนี่ยส่วนหนึ่ง ส่งให้กับห้างโลตัสอีกส่วนหนึ่งก็ให้พ่อค้าทั่วไปอันนี้ก็คือการคัดเกรดและทีนี้ไอ้ที่ลูกเล็กลูกกรอบอะไรพวกนี้เราก็ส่งไปแปรรูปก็คือสับปะรดกวนแล้วก็สับปะรดหยีนะและอีกส่วนหนึ่งก็ตอนนี้กำลังทำคุกกี้ไส้สับปะรด
ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่กรมพัฒนาที่ดินได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ต้องการส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่ให้มีความเข้มแข็ง และสามารถบริหารการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืนในอนาคต และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตอนตี 5แบบนี้ค่ะ ทางช่อง
ค่ะ
9 MCOT HD และ Modern Nine TV วันนี้หมดเวลานะคะ ปุกกระมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สิ่งที่เราบอกเขาว่าปีหน้าให้ทำนี่ก็คือให้เขาเพิ่มจำนวนสมาชิกที่ยังไม่ใช้วิธีปลูกแบบที่เราแนะนำด้วยการหยอด แต่เขายังหว่านอยู่นะคะให้เขาหันมาใช้การหยอดให้มากขึ้น เพื่อที่จะได้ให้การลดต้นทุนเฉลี่ยของกลุ่มเนี่ย ลดลงมาได้มากยิ่งขึ้นค่ะก็เป็นความก้าวหน้าที่เราพอใจในแง่ของการปลูกการผลิตนะคะแต่ต้องปรับปรุงในเรื่องของการขายต่อไป